ทีมงานแอบจิต แก๊งหมดแก้ว นอนสต็อปวิ
ดี เจ เก้า in the mix.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ทุกคนรอคอย มาถึงแล้วครับ ค่ายผมค่าย BAO-CHEAT ได้เพิ่มฟังก์ชันเสกปืนด่านคนเข้ามาแล้วครับ เสกปืนด่านคนกล่าวคือท่านสามารถเสกปืนในที่ที่มีอยู่ในเมนูผมเนี่ยเสกออกมายิงคนได้ในตาเออในครั้งแรกนะครับ จะเสกได้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าตายแล้วท่านจะไม่สามารถเสกได้นะครับ สามารถเสกได้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มีปืนอะไรมั่งเรามาดูกันครับ ปืน Jackhammer นั่นก็คือปืนยิงระเบิดนั่นเองครับ ปืนเออชื่ออะไรนี้ก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามี Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง นะครับ เป็นฟังก์ชันเสกปืนด่านคน เสกปืนออกมาเพื่อยิงคนโดยเฉพาะเลยนะครับ สามารถใช้ร่วมกับฟังก์ชันแม็กไม่จำกัดนะครับ ใช้ร่วมกับแสดงหัวมองทะลุ และใช้ร่วมกับ เป็นกระสุนไวใช้ร่วมกับทุกอย่างได้เลยนะครับ ปึ๊บวิธีใช้ก็คือ เปิดเสกปืนด่านคนนะครับ เปิดปุ๊บจะเป็นเลข X นะครับ เลือกปืนเป็น ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นปืนคิสนะครับ เอ่ออ่ะคิสดากอนมั้งน่าจะเป็นนี้ปึ๊บเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากดเริ่มเลยครับ ไปฝั่งที่ถูกโกงครับ เข้าร่วมครับ สังเกตนะครับ เกิดมาปุ๊บเนี่ย เราจะไม่เกิดนะครับ เราต้องกด X ถึงจะเกิดนะครับ กด X ที่คีย์บอร์ดเลยครับ แล้วก็กด X อีกครั้งหนึ่งครับ จะได้สไนมา เอ้ยจะได้ซองควงมาครับ เราเปลี่ยนปืนก็ได้ครับ ตอนไหนก็ได้ที่เราไม่ตายเราสามารถเปลี่ยนปืนได้ครับ อ่า คริสดัมมี่ครับ อ่ะ ปึ๊บ เสกปืนมาแล้ว กด X ครับ ปึ๊บ ทีนี้ลืมเปิดล็อกหัวครับ เปิดล็อกหัวครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ headshot เลยครับ อ้าวอ้าวเงือบเงือบเงือบดูแถบตรงข้างๆครับ ขวาบน เห็นผมไหมครับ ค่าห้าตายศูนย์แล้วครับ ใช้ปืนที่เสกออกมานะครับ บอกแล้วว่าฟังก์ชันเสกปืนของเราโหดมากครับผม ปึ๊บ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  chain headshot chain headshot อย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โห แต่ถ้าตายแล้วเสกอีกรอบหนึ่งจะยิงคนไม่ตายนะครับ นี่คือข้อเสียของโปรนี้นะครับ ฆ่าเก้าตายศูนย์แล้วนะครับ โอ้โห หมดเวลาแล้ว เป็นที่น่าทึ่งเลยใช่ไหมครับ อ่าโปรเสกปืนก็เทพอย่างนี้แหละครับ อย่าลืมสำหรับท่านใดที่อยากเล่นโปร สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ และสามารถท่านสามารถทำตามขั้นตอนและสามารถเล่นโปรได้ทันทีเลยครับ ขอบคุณครับ